อันนี้คือข้อเสียของคนที่ทำไฮโดรแล้วไม่ไปอบรม
ทำไมอะ
เนี่ยเขาใช้ประยุกต์เอาจากในเน็ตบ้างอะไรบ้างเนี่ยเห็นป่าวว่ามันความสะอาดอะไรเอ่ย
มันตะไคร่เยอะมากเลย
ใช่
เหมือนปุ๋ยไม่พอป่ะคะ
โฟลเขาก็น้อย เนี่ย น้อยมาก
น้ำมันต้องไหลเยอะกว่านี้เนาะ
อือฮึเนี่ยอันนี้คือคนที่ จริงๆแล้วสารละลายเนี่ยมันไม่ควรจะโดนแดด พอโดนแดดปั๊บเนี่ยมันจะเกิดตะไคร่
อืม
นะ
อย่างเงี้ยต้องเอาออกยังไงอะเราต้องรื้อราง
เนี่ยเขาต้องปิดไม่ก็แค่ปิดเท่านั้นเอง ปิดไม่ให้มันโดนแสง
อืม
ไม่ให้สารละลายมันโดนแสง เพราะว่าพอมันเจอแสงนี้ปั๊บมันก็จะเกิดตะไคร่แล้วมันก็จะ
แต่เราไม่ต้องการตะไคร่เนาะ
เราไม่ต้องการตะไคร่ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย
แล้วถังสาลายนะต้องเปิดให้มันรับออกซิเจนในเต็มที่ ไปดู ให้โฟลว์มันขึ้น
นี่ผมไม่ได้ใส่
เปิด แล้วเอาสแลนดำมาบังให้มัน
อันนี้ใส่
เหล็กแดงนั่นเลย
เอ๊ะทำอันนี้ก็ได้เอ๊ะทำเป็นโครงเหล็ก
ทำหลังคาขึ้นมาเลย
สี่เหลี่ยม
ครับ แล้วก็เอาสีอะไร
ใช่ป่ะ เหมือนฝาชีแต่เป็นฝาชีสี่เหลี่ยมก็คือสแลนให้มุดเลย
ครับ
แล้วเวลามาครอบเวลาทำงานเปิด ผมก็เนี้ย
อันนี้มันปุ๋ย
ผมก็คิดว่าเราจะเป็นในนั้นเลยจะใช้ PVC ทำเป็นครอบ
ใช่ไหมคะอาจารย์ เป็นปุ๋ยใช่ไหมคะ
สี่เหลี่ยม
ครับ
นั่น
แล้วทำที่เสียบรูไว้ด้วยก็ได้
ที่บอกปิดปลายท่อเพื่อรักษาธาตุอาหารใช่ไหมเพื่อปิดปลายท่อ
แล้วมาถึงก็เสียบไว้ แล้วเวลานั่นเวลาจะปรับ ETPS เปิดเอาให้เปิดได้แต่เวลาจะล้างก็ยกมัน
เพราะว่า ปุ๋ยเนี่ยเวลาโดนแสง
ปิดดิ
เพื่อรักษาสภาพปุ๋ย
ไอ้นี่ครอบ
เอาง่ายๆอ่า
ไม่มันจะเกิดตะไคร่ มันจะเกิดตะไคร่ก็เพื่อป้องกันแสงไม่ให้ถูกสารละลาย ฮะฮะ
ให้อาจารย์ขึ้นเฟซก่อน
คุณอาจารย์
อืมใช่ใช่
คิดว่าเหมือนผมไหม คือถ้าปุ๋ยนี่มันไม่ ปุ๋ยนี่มันกี่วันเอ๊ะถ่ายน้ำที
ผมจะใส่เติมแล้วส่วนใหญ่
ไม่ถ่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้เลยไปฟังรูดปองสีแดงสีดำเลยพรุ่งนี้ไปเปล่า
ไม่ผมจะ ถ่าย ไปครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอธิบายรูดปองสีแดงสีดำให้ฟัง
ผมจะถ่ายก็ต่อเมื่อผมเก็บผักรอบนึงเลยครับผม
เสือไป
อันนี้เป็นอะไรคะ
น่าจะเริ่มจากเชื้อไฟ
เหมือนเจ้าเมื่อกี้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เชื้อไฟ
ใช่ นี่อาจารย์หนอนมันแทะไป
อ๋อ
ขี้บานเลย
อ๋อมีหนอน
น่าจะเป็นหนอนไอ้ที่ห่อใบอยู่อะ
ครับ
ที่มันห่อใบอยู่ตัวเล็กๆเขียวๆมันขาด